ทักทายสบายดีพี่น้อง พบพ้อกับซ่องสาวน้ำ บ้านนาพี่น้องตอนสวยๆเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้กำลังสิพาสาวจ่อยไปซื้อยาเกิดอีกแล้วพี่น้อง สาวจ่อยเพิ่นเจ็บท้องแฮง
พ่อพนักไปกินยังมา
ย่างจนนั่นยาวเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเลาะถามคนท่านนี้ว่า มีร้านขายยาบ่ใกล้ๆกันนี่ ตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาร้าน มินิมาร์ททางเวียงจันทน์พี่น้อง
บ่มีบ่มี
มีอยู่ บ่มีติ
บ่ทำพุ่น
อืมเดี๋ยวมาเลือกอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ของใส่พี่ครีมทาหน้าก่อน พวกวิตามินซีก็มีอ้านี่ เท่าไรนี่เจ็ดพันนี่
อืม
แบบเป็นวุ้นหั้นนะนี่สาวจ่อย คอลลาเจนบ่อันนี้องุ่นแอปเปิ้ลลิ้นจี่กิน ลิ้นจี่เจ็ดพันเอา อยากได้อันแบบนั้นนึงอีก พวกเครื่องใช้ครีมทาผิวป้าเถอะมีครบ
โอ้ย
มีครบเบิดพี่น้องเอ้ย พวกขนมนมเนย
เลาะยาง
พาสาวจ่อยมาเดินห้างก็ว่าได้ <laughs> จักอิหยังอะนะ
อืม
ไปดูไปเบิ่งดูโซนน่ะ พวกแพมเพิร์ส สบู่เบนเน็ตน่ะนะอยากได้สบู่เบนเน็ต เอาหยังก็
ฉะนั้นผม
น้ำหอมสาวจ่อย
นั่ง
น้ำหอมได้สี่สิบพันกีบเขาเขียนผิดเขียนไว้อยู่
หอมจัง ในความพืชนะนะ
แบบแป้งรองพื้นนะ
อืม
อ๋อนี่พี่พี่ไม่ต้องพี่ โฟมอันนี้พวกเป็นโฟมล้างหน้า เท่าไรนี่สี่สิบพันกีบ สี่สิบพัน เครื่องใช้ โซนเครื่องใช้พี่น้อง
กินกิน
มาเลาะซื้อยาอยู่นี่หันนี่บ่มียา
คือยาค่ะ
เป็นอะไรเจ็บแห้งบ่
ผมเลยเจ็บเป็นได้พี่น้อง
แต่ก็อยากกินกันไหวเนาะ เพราะว่าหนึ่งมากอะ ไปน้ำรถน้ำรางเนี่ยเนาะ
ลำบาก
ลำบากก็เลยมาซื้อก่อนนี่แบบนี้ แป้งแบบขอใส่นี่
อืม บ่ได้แบบเป็นกองของพืชนะนะ
แบบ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 ไหนแป้งพรนี่
บ่มันเป็นเล็กเด้
แบบแบบอันนั้นอันนั้น สีย้อมผมอ่ะนะ
อืม
พวกสบู่ยังคือบ่มีเนาะ ได้แบบแป้งทั่วไป มินิมาร์ทที่น้อย พวกยางหัดผมพวกอันนี้ก็มี สิบพันเก้าพัน เล็บกันเล็บ
อืม
แป้งพรก็มี ไสเนาะอันนั้นบ่มี พวกสบู่หยังก็บ่เห็น มึงดูหะ <laughs> ลองมึงดู ว่า
อืม
<laughs>
อืมแจ้งครับ
แจ้งบ่
อืม
เท่าไรฮะเขาเขียนราคาไว้อยู่
แก้ราคา
นี่ลองตัวนี้มึงดูค่ะบ่มักบ่ อ่าทางหลังเจ้าแฮ่งกะเท่ซะจ่อย
อืม
ซะจ่อยสิมาซื้อแว่นบ่หรือแนวใด มาซื้อยาพี่น้องยังบ่ทันได้ไปเที่ยวไสดอก เลาะก่อน
ซื้อยา อะไร
เป็นจั่งใด เออบ่คือนี่นะแบบนี้โลดมันจั่งไฮโซแน่ดูแพงแน่ นี่ๆเอาแบบนี้นะ นี่นะ
นี่
ช่วยบ่มักบ่เอาแบบนี้ไปเลย ลองมึงดู ลองมึงดูจักอันจักว่าเวอร์จัก คักบ่จักป๊าดโธ่ อืมแบบนี้แหละจั่งไฮโซกับเข้ากับเราดี ป๊าดโธ่พี่น้อง
เนี่ย
สุดยอด
ราคาเท่าไหร่
เด้ๆๆเขียนบอกอยู่เด้ เด้ราคามันอ้าวบ่ได้เขียนตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้เขียนไว้ ห้าสิบพันบักอันก็ ไป ไปหาซื้อยาเราต่อบ่
ไปยา
บ้าถามเอาสบู่ให้ข้อยก่อนนะเดี๋ยวนี้นะ
อืมยา
สบู่เป็นดอกเป็นเน็ตหั้นนะ คือบ่เห็นมีเนาะ ส่วนมากมีแต่ครีม มีบ่
ก็ได้อันนี้
รองพื้นน่ะเท่าใด สิบหกพันห้าร้อย โอเล่ รองพื้นได้แบบ
ยังเป็นกรอบเป็นแกะอยากได้
เอาบ่
อืมอืมเป็นแกะก็
ไปไปเอาสบู่ไป อยากได้หยังดอกพี่น้องเอ้ยมาเลาะเซเว่นค่ะ พวกเป็นพรเป็นโฟมล้างหน้าต่างๆ พวกเครื่องใช้น้ำหอมอันนี้สิเป็นแพมเพิร์สเนาะ มินิก็แบบ พวกยาสีฟอกสีฟันเออพีเดนี่นะ สบู่เบนเน็ตนี่ สบู่วิตามินซี สบู่วิตามินซี สองพันป้า คือแพงแท้พี่น้อง
ว่าอะไรนี่
วิตามิน เขาเขียนราคาไว้อยู่ บินเน็ตก็มีหลายบินเน็ตแต่
บ่เห็น
มีแบบนี้ก็มีบินเน็ตสมุนไพรมะละกอ
อืมโอเคผมว่า
อันนี้แบบขมิ้น
มันไม่ดีนะ
สิวฝ้าหยัง ต่างๆเราบ่เคยใช้แบบนี้
ตามความ
เบิ่งเด้อพี่น้อง แบบนี้ก็หอมสาวจอยกำลังเลือกเครื่องใส่เขาก็สิเอาแต่แบบนี้แหละไปแล้วก็พอละ ไปได้เลยสาวจอย อื้อหือเอาตัวเจ้ามักค่ะ จะได้คนตา
ว่าจะได้หอมดีป่ะ
โอ้ยน้ำหอมนี่ตามที่ตัวเองมักก็ได้ให้คนอื่นเลือกมักให้เบิ่งกินผัดตัวเองบ่มักค่ะเด้ คิวบ่อืมไฮโซโฮเอามาไฮโซเขาหอมบ่เขาให้ฉีดอยู่บ่
ตามมาแล้ว
นี่นะเขาแบบให้ทดลองนี่นะแบบนี้เขาแก้มมาแล้ว
ต่อสิ
เอาแบบยกขามึงดูน้ำหอมยกขานี่นะ
อืมได้
หอมอยู่แบบนะ
คิวแล้วนะ
กำลังเลือกน้ำหอมพี่น้องเลยมาซื้อยาเลยเนี่ย
ซื้อยา
ยังบ่ได้ยาเขาได้สบู่เมนเนสกับอันนี้เพราะว่าบ่ได้ถือมาแต่บ้านแล้วก็น้ำหอมคือกัน
ยา
มันหลายโพดหลายน้ำหอมคันเลือกน้ำหอมนี่สิเลือกยากสุดๆเลยแหละ หากินที่เฮามักเนาะ
ใช่ตัวเขาจำอยู่อ้าว
กินยาลงไปแล้วพี่น้องพร้อมเดินทางแล้วน้ำหอมน่ะบ่เอาซ้ำคนตาก็บ่เอา
มาซับ ไม่เอาค่ะยังแปะไปคิว
ไปไปคันบ่เอาป้าไปซื้อยานะ
ยา
ออกมาแต่ซื้อของแล้วพี่น้องเอ้ยยังเดินไปอีกอยู่ เป็นกิโลแล้วพาสาวจอยมาซื้อยา <laughs> นักก็ออกมาจากห้างขายของ
เรื่องนี้
โอ้แม่เนี่ยนะความงามเขาเจ้าศูนย์ความงาม
กูได้กูได้
ตัวไหน
เอ๊ะ
อันนั้นแล้วศูนย์ความงามเขาห้างขายยามันสิไม่ได้มีแบบบวกหรอกได้นี่นะคลินิกอิหยังอันนี้นะจิตตวงศ์นี่แหละความทางนี่แหละสาวจอยอือ อย่าพาเด้อเบิ่งเบิ่งรถก็ได้รถลายก็ได้ เป็นตาหนาอายพี่น้อง เข้าไปผวาบ้านนอกเข้าเมืองเนาะก็ไปซื้อยา เอาเขาปิด นี่นะขายยาเขาเขียนว่า เขาปิดนะฮะขายโทรศัพท์เขา อาหารขายยานะปิดแล้ว เข้าไปอีกร้านหนึ่งเขาจะ
ยาวลงทางว่าขับไปว่าจะคือคือหันสักทายาแล้วขับไปว่าเขาเจ้าว่า
เขาว่าแนวใด
ว่ายาดิยาดิที่พ่อว่าเขาจะ คนบ้าสัน แค่มานะโอ้ก็ทักให้มาเนาะ
โอ้ยพี่น้องสิว่าให้ฟังข่าวๆเด้อเปิดประตูเข้าไปเขาเขียนอยู่ว่าขายยาแต่ว่าอัน บ่ได้อ่านเบิด พอดีเขามาอันขายอันพวกยาพวกเพศพวกหมาพวกสัตว์อิหยังอะนะ
แต่หัวพี่น้อง
โอ้ ยพี่น้องอย่ากลัวตัวเองก็พอแห้งไงเดี๋ยวนี้นะเขาพาเธอจอยเขาไปเลยแหละจะมีอันยาดีเจ็บท้องอยู่บ่บ่เขาจะว่าอันถอยอันบัวมาได้นี่ศูนย์บัวมา
มันจะจะต่อ
จะแม่นพี่น้องอ่านหนังสือเป็นอยู่แต่แบบว่าอันมาครั้งแรกเนาะ มันสิเป็นศูนย์อยู่อัน โทรศัพท์วีโว ยังเดินไปเรื่อยนี่เป็นห่างพี่น้อง กลับได้เฉาจอยจักหน่อยนี่ มาไกลเกินแหละหัวหน้าสิโทรนำมาละ บ่ฮู้อิหยังโลโลเลเลชัว บ่แม่นบ่แม่น
คือตีกลับคือเก่า
คนบ่ฮู้แปลว่า บ่ผิดพี่น้องเอ้ยถ้าถ้าจอยเขาไป หวยเฮาก็เข้าไปโลดแหละ อันนี้ก็บ่แม่นอีกได้ อาหารหมาคือกัน ปัวสัตว์นี่นะสิสิเข้าไปอีกบ่
เออ
ไป
ตลอดเลย
มาทางหน้าคือกระเทินได้มาแหละพี่น้องเอ้ย ให้มันสุดต้องได้ยากลับไหม ตัวเขาบอกเขานะเขาเจ้าปี๊ดนี่ นี่มาอีกต้นหนึ่งนี่ อันนี้เขาก็ขายอิหยังอีกอัน เออเข้าไปเบิ่งดูไปถามเบิ่งก่อน ไปเขาเขา นี่นี่ประตูทางเขาทางนี้ <laughs> พักเข้าไป ดันเข้าไป เออ เข้าไปออกมากับบ่มีจ้าพี่น้อง
แต่หัวเนาะ
เจ้าจอยอยากเข้าไปห้านนั้นนะอีกครั้งแรกอีกครั้งที่สองมีแต่ห้านนั้นปัวหมาอุ้ย นี่จ้าพี่น้อง มาหอดจนได้ ตั้งได้ยากลับไป โดดร้ายหลายนะ นี่เจ้าจอยบัดนี้ เลือกเอา เออ พาสาวจ่อยมาหาขายยา เพื่อสิเว้ารู้เรื่องบางเทื่อเขาก็ฟังบ่เข้าใจ สาวจ่อยเข้าไปว่าเหม็นคาวอื้อๆว่าซั่น
นะ
ได้ยาแล้วพี่น้องได้ยามาแล้ว
ยาดีท้องค่ะพนักขี่รถแล้วมันสิ ยาครับบ่จอดเนาะ
เออแม่นแม่นกินกันไว้ได้แล้ว
กันว่านะ สิบหกพัน
สิบหกพันเนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาร้านปัวมาซื้อยาก็ได้ เขาเจ้าเลยถามเขาเจ้าเลยว่าเวียงเนาะ
แต่ว่าว่าเวีย
เอาเวียงถามสองเทื่อก็สาวจ่อย ผัดอันเราบ่ฮู้เรื่องปานใดหั้นนะเว้าเพิ่นเว้าบ่ค่อยชัดลิ้นเพิ่นแข็ง เขาก็ฟังเฮิงเติบห่วยว่ามันเป็นแนวใดเข้าไปนำเพิ่น
จะอีหยังนี่ยาดีหยัง
จังฮู้
ว่ายาดีท้องว่ะ
นี่แหละเฮาสิจื้อบ่อนเฮาเข้าบ่ จื้อซอยเฮาอยู่บ่สาวจ่อย
ฮะ
จื้อซอยเฮาออกมาอยู่บ่
จื้อจื้อจื้อนะ
อืมเด้นี่พี่น้องเขาห่านนี่แหละ <laughs> ก็ปัวสัตว์ปัวแมว สาวจ่อย มายืนนี่ดู <laughs> นี่แหละจื้อไว้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้องแม่ กลับไปว่า
พามาซื้อยา
กลับไปว่ามีข้าวอื้อเอาได้ห้าคนนะเอา
ไป เออเออกลับกลับเขาก็ได้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาและขอบคุณหลายๆจ้าเมื่อก่อน
หอมหอม
กลับก่อนจ้าพี่น้อง มาเลาะชม ซื่อๆดอก อืมใส่แขวก็ได้ปัวแขว